โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2455 เปิดสอนครั้งแรกในระดับชั้นประถมศึกษา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2503 จึงเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในปีพุทธศักราช 2516 โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย ใช้อักษรย่อ อพว สัญลักษณ์ของโรงเรียน รูปมหาพิชัยมงกุฎครอบเลข 2 อยู่เหนืออักษรย่อ อพว ในวงกลมรองรับด้วยแถบโค้งชื่อโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย ซึ่งหมายถึง โรงเรียนเป็นที่ตั้งบนแผ่นดินพระราชสมภพโรงเรียนมีพื้นที่ 13 ไร่ 96 ตารางวา ปัจจุบันโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย มีอาคารเรียน 4 หลัง อาคารสำนักงาน 2 หลัง อาคารอเนกประสงค์ 3 ชั้น 1 หลัง และสนามอเนกประสงค์ 2 สนามคำขวัญของโรงเรียน ประพฤติดี มีวิชา กีฬาเด่น รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่คุณธรรม คติพจน์ของโรงเรียน สุโขปัญญาปฏิลาโภ ความได้ปัญญาทำให้เกิดสุข ต้นมะม่วง เป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียน คือสีเหลืองและสีดำ สีเหลืองคือปัญญา สีดำคือความอดทน ลูกเหลืองดำทุกคนต้องอดทนเพื่อสร้างปัญญา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นสถานศึกษาที่มุ่งมั่นจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาเยาวชน ตามมาตรฐานการศึกษาชาติ ดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีศักยภาพเป็นพลเมืองและพลโลกที่มีคุณภาพ กลยุทธ์การพัฒนา พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตามหลักสูตร และส่งเสริมความสามารถทางเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิตอย่างไทย รู้จักการประหยัดและออมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขยายโอกาสทางการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนให้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ เพิ่มศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งระบบ ให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิผล เพิ่มประสิทธิภาพการศึกษา
อัมพวัน
เพิ่มศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งระบบ ให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิผล เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา พัฒนาผู้เรียนด้านดนตรี ศิลปะ เต็มตามศักยภาพ ส่งเสริมสมรรถนะด้านกีฬาไทย กีฬาสากล สร้างเสริมสมรรถภาพทั้งร่างกายและจิตใจ และปลูกจิตสำนึกผู้เรียนให้รักท้องถิ่น และพัฒนาดูแลรักษาสภาพแวดล้อมให้ยั่งยืน ผู้บริหารโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นายใหญ่เรืองสมบูรณ์ นายฉิวปริบูรณะ นายปลิวบูรณสิงห์ นายออดบูรณสิงห์ นายพ้องใกล้ประยง นายอรุณนินประเสริฐ นายฉันวิเศษสิริ นายพิสารสุวีรานนท์ นายกมลกลิ่นพิกุล นายสวัยเหมวิบูลย์ นายวิสิทธิ์ดวงสงฆ์ นายปฐมนิลวงศ์ นายบุญเชิดแสงวิภาค นายถาวรอุดมสุข นายเจริญเลื่อนธรรมรัตน์ นายสุพัฒน์หงสพันธ์ นางยุบลอันล้ำเลิศ
ยังใฝ่หา
นายสุพรสุวรรณโชติ นายชูวิทย์เข่งคุ้ม
สถาบันที่ศึกษา อัมพวันที่นี้
ปัจจุบันโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย มีข้าราชการครู 74 คน ครูจ้างสอน 12 คน มีนักเรียน 1,708 คน ลูกจ้างประจำ 5 คน ลูกจ้างชั่วคราว 11 คน และพนักงานราชการ 1 คน ด้วยศักยภาพของผู้บริหารโรงเรียน ความทุ่มเทให้กับการเรียนการสอนของคณะครูทุกคน ประกอบกับได้รับการสนับสนุนจากชุมชนเป็นอย่างดี ส่งผลให้โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย ได้รับการรับรองจากสำนักงานประเมินมาตรฐานการศึกษา ที่แสดงว่าโรงเรียนผ่านการประเมินมาตรฐานคุณภาพภายนอก จากสำนักงานประเมินมาตรฐานการศึกษา ผ่านการประเมินต้นแบบโรงเรียนในฝัน และได้รับการพิจารณาให้เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน
เกียรติความดีเหลืองดำที่รักเอ่ย
ตลอดระยะเวลา 99 ปี ของโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย ที่เจริญก้าวหน้า สร้างและพัฒนาศิษย์รุ่นต่อรุ่นออกไปพัฒนาประเทศชาติ เกียรติภูมิและศักดิ์ศรีที่พวกเราชาวเหลืองดำทุกคนประจักษ์แก่สายตาในวันนี้ วันที่เราพี่น้องทุกคนได้ภาคภูมิใจ และจะสร้างสรรค์ให้สถาบันการศึกษาแห่งนี้ก้าวสู่แนวหน้าอย่างมั่นคงสืบไป